วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเล็กนั่นเองนะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ เป็นตลับทองนะคะใบนี้นะคะ ตลับทองมือสองไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ ก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ ไม่ถึงสิบกรัมนะคะเผื่อท่านไหนตามหาแบบไม่หนักมากอยู่นะคะ ก็ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่างานต่างๆเป็นยกซุ้มหัวสิงด้วยนะคะ ด้านบนชืบแล้วก็ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ การแกะลายต่างๆ ชัดเจนสวยงามนะคะ ชึบชึบชึบ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันค่ะ ปิดสนิททั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวคิน น้องไม่ค่อยโฟกัสนี่นะคะ ได้แล้ว ปิดสนิททั้งสองด้านเลย แล้วก็แกะลายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเรียบๆแบบนี้ เป็นเข้าทรงสวยเลยนะคะ ใบนี้ ก็นอกจากที่จะใส่เป็นพระหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเล็กแล้วนะคะ ก็ใส่รุ่นอื่นๆก็ได้เป็นพวกพระกิ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นพระเนื้อผงต่างๆนะคะ ก็ตลับมือทองมือสองเนี่ยข้อดีคือสามารถ adapt ใส่ได้หลายๆรุ่นนะคะชึบชึบชึบห่วงด้านบนนะคะ ห่วงด้านบนก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่ทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวน้อง นี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีฉีกขาดค่ะ แล้วก็มาที่ด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวมาวัดขนาดนะคะ ชึบ ขนาดนะคะ ความกว้างด้านในนะคะ เดี๋ยวคินวัดที่ฐานนะคะ ความกว้างที่ฐานของด้านในนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง เซน แล้วก็ความสูงด้านในนะคะ อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนค่ะ แล้วก็ปิดชึบ ขนาดความกว้างที่ฐานของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สามจุดสาม เซนนะคะ ก็ใบนี้นะคะ เลขที่ออกนะคะ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักไม่ถึง สิบ กรัมค่ะ น้ำหนักเลขที่ออกคือ แปดจุดเจ็ดแปด กรัมนะคะ ใส่เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือเล็กหรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างมาทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เผื่อท่านไหนอยากแวะมา แวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินคินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ หรือว่ามาชมมาลองตลับนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ